สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับครูเต้งเหมือนเดิมนะครับ ในวิชาพุทธศาสนานะลูกวันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องของ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ มาดูกับพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ใน บุคคลแรกนะครับ ก็จะมาพูดถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ เท่าที่เราทราบกันดีนะลูกสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยก็เป็นกษัตริย์นะครับ พระองค์หนึ่งนะของไทยนะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยอยู่ในสมัยของอยุธยานะครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยพระองค์เป็นกษัตริย์ราชวงศ์ปราสาททองนะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์นะครับ ตอนมีพระชนมายุ ยี่สิบห้า ปีนะลูก ในสมัยอยุธยาเนี่ยถ้านักเรียนได้ดูละครนะครับ อย่างเช่นเรื่องของบุพเพสันนิวาสจำได้ไหมในช่วงนั้นนะครับ ที่มีแม่การะเกดอะไรต่างๆนะครับ เขาพูดถึงในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะลูก ซึ่งในสมัยนั้นเองเนี่ยด้านเศรษฐกิจของไทยเนี่ยรุ่งเรืองมากนะครับ รุ่งเรืองจนถึงขั้นที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามานะครับ มีการสร้างสัมพันธไมตรีกับชาติทางโซนยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ ฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะก็เข้ามานะครับ ซึ่งการที่เข้ามาของชาวต่างชาติต่างๆเนี่ยก็จะนำในเรื่องของการนับถือศาสนาอื่นๆนอกจากศาสนาพุทธเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนนั้นเองก็คือศาสนาคริสต์นะครับ จนถึงช่วงสมัยหนึ่งเนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชของเราเนี่ยนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของศาสนานะลูกมาใช้เป็นศาสนาคริสต์ตามเขานะครับ แต่ตัวของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเองก็มีความมั่นคงแล้วก็ความหนักแน่นในเรื่องของพุทธศาสนานะครับ ตนคิดว่าพระองค์เนี่ยเป็นนะครับกษัตริย์ของ ชาตินี้นะก็นับถือเรื่องของพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอยู่แล้วนะครับ พระองค์ก็เลยมีการปฏิเสธนะครับ หลีกเลี่ยงโดยหาหนทางต่างๆในเรื่องของการหลีกเลี่ยงนะครับ โดยการที่พระองค์เนี่ยบอกนะครับว่าพระองค์เนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเจ้าแผ่นดินของอาณาจักรนี้ ซึ่งอาณาจักรนี้ก็นับถือเรื่องของพุทธศาสนานะดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระองค์ก็ขอใช้เรื่องของศาสนาพุทธเองประมาณนี้นะครับอันนี้คือสรุปให้เป็นคร่าวๆนะครับเห็นไหมพระองค์มีความหนักแน่นในเรื่องของการใช้พุทธศาสนานะครับ ต่อมาครับเรื่องของคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างนะครับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเองนะครับหนึ่งครับทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการใช้ธรรมะในการนำเมืองนะครับก็คือปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็นนะครับมีการใช้หลักธรรมนะในต่างๆในการปกครองนะครับหลักธรรมอย่างแรกที่อาจจะรู้จักในเรื่องของ หลักธรรมในการปกครองบ้านเมืองของกษัตริย์เนี่ยนักเรียนจะเคยได้ยินคำว่าทศพิธราชธรรมนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการปกครองนะครับโดยผู้นำผู้เขาเรียกว่าผู้บริหารแผ่นดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสองครับทรงมีเขาเรียกว่าพระหทัยนะครับหนักแน่นในเรื่องของการนับถือพุทธศาสนานะครับในส่วนนี้นะลูกอ่ามาดูบุคคลที่สองครับต่อไปครับ พระธรรมโกษาจารย์นะครับหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันนะครับในนามของพระธาตุภิกขุนะครับพระองค์ก็จะมีแนวคิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับพระธาตุภิกขุเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัตินะครับหลักธรรมเนี่ยนะอย่างแตกฉานเลยนะครับในเรื่องของพระธรรมวินัยนะครับพระสุตันตวินัยแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกนะครับที่มันจะเป็นอยู่ด้วยกันสามประการในเรื่องของหลักธรรมพระไตรปิฎกนะครับถือได้ว่าท่านเป็นเนี่ยนักปราชญ์ทางศาสนาอย่างแท้จริงนักเรียนจะเห็นนะว่าจะมีพวกคำคมต่างๆนะครับเป็นของ พุทธทาสภิกขุเนี่ยเยอะแยะมากมายในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายการสอนคาบเนี้ยนะเดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนทำด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกคำคมพวกนี้นะครับมาดูนะครับพระพระธาตุภิกขุเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนนึงใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องของการที่ออกบวชนะครับแล้วก็มีการศึกษาเรื่องของพระธรรมอย่างแตกฉานนะเอ่อมาดูครับ ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยได้ตั้งปณิธานไว้สามประการหลักๆนะลูกประการหนึ่งคือให้ทุกคนนับถือศาสนาของตนนะครับได้เข้าถึงธรรมะของศาสนาที่ตนนับถือนะครับก็คือศาสนาพุทธนั่นเองสองครับประการที่สองคือต้องการทำความเข้าใจนะครับระหว่างศาสนานะเพื่อไม่ให้เกิดความแตกฉานแตกร้าวกันนะครับสามครับมีความต้องการให้ จะพรากจิตนะครับของชาวโลกให้ห่างจากพวกวัตถุนิยมนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอาตัวออกมาจากพวกวัตถุนิยมต่างๆนะครับมาดูประเด็นต่อมาในเรื่องของการที่นะพระธาตุภิกขุเนี่ยมาสร้างครับเขาเรียกว่าสวน โมกขะผารามนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแรกเริ่มเนี่ยเป็นสวนนะที่มีความล้างแบบปล่อยล้างนะครับแล้วพระธาตุภิกขุเองเนี่ยก็เข้าไปบูรณะนะครับแล้วก็เข้าไปสร้างเป็นสถานที่ขึ้นมาเพื่อให้เข้าไปฝึกปฏิบัติธรรม นะครับอันนี้นะ เป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติเลยนะในส่วนของสวนนะครับโมกนะคะผารามนะครับถัดมาครับในเรื่องของคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างนะครับของพระธาตุภิกขุเนี่ยนะนี่ตรงข้างๆนักเรียนจะเห็นมีคำคมใช่ไหมเขาพูดถึงนะครับคำคมต่างๆอย่างที่ครูบอกนะครับจงอย่าใช้ปากเป็นหอกไปทิ่มแทงคนอื่นหมายความว่าคำพูดน่ะนะครับมันมันอันตรายนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดพูดดีก็คือดีพูดไม่ดีคือทุกคนก็เหมือนว่าการได้รับ สิ่งดีๆไม่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างหนึ่งครับท่านทรงเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างของชาวพุทธนะครับในการศึกษาค้นคว้าหลักธรรมอย่างแท้จริงนะลูกสองครับท่านทรงเนี่ยแต่งตำราพุทธศาสนาไว้มากมายให้เกิดประโยชน์นะครับต่อผู้ที่ศึกษา นะลูกสามครับ ท่านเนี่ยทรงมีปณิธานอย่างแรงกล้านะครับเพื่อให้มนุษย์น่ะได้เข้าใจถึงหลักธรรมะนะลูกสี่ครับท่านเป็นแบบอย่างของชาวพุทธในการเผยแพร่นะครับธรรมะที่ถูกต้องให้แก่ชาวโลกทุกชาติชาติเนี่ยได้ยอมรับนะครับ ถัดไปครับ บุคคลที่สามนะลูก พระธรรมโกษาจารย์นะครับหรือปัญญานันทิภิกขุนะครับในส่วนของท่านปัญญานันทิภิกขุเนี่ยนะก็นะครับแรกเริ่มก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับแต่ว่าก็ผันมาเรื่องของการบวชเรียนนะแล้วหลังจากที่ท่านเนี่ยได้เป็นพระนะครับก็มีการภาวนาตนนะครับแล้วก็มุ่งปฏิบัติในสายธรรมเรื่อยมานะครับท่านมีโอกาสได้เดินไปเผยแพร่พุทธศาสนานะลูกเดินทางไปเผยแพร่พุทธศาสนานะยังทวีปยุโรปนะครับ ในเรื่องของหลักธรรมต่างๆถึงต่างประเทศนะผลงานของท่านเนี่ยนะครับ เป็นอะไรบ้างนะมาดูครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับได้พระราชทานนะครับสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชนันทมุนีนะครับสองห้าสองศูนย์นะครับได้รับรางวัลสังเงินนะครับเป็นเกียรติในฐานะของพระภิกษุที่เผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมะนะครับยอดเยี่ยมของปีนะจะเห็นผลงานของท่านนะครับนักเรียนอ่านศึกษาดูเลยนะดูตามไปนะครับ ถัดมาครับอันนี้คือผลงานนะแต่ละช่วงของปีต่างๆนะครับมาดูครับคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างของนะท่านนะครับท่านเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเป็นแบบอย่างของพระภิกษุนะครับและชาวพุทธทุกคนนะในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหลักธรรมได้อย่างเข้าใจอย่างแท้จริงนะลูกสองครับท่านทรงแต่งตำราทางพุทธศาสนานะลูกไว้มากมายเลยนะครับเอ่อเพื่อให้เกิดประโยชน์นะต่อผู้อ่านนะครับนำหลักธรรมเนี่ยเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างง่าย นะลูกสามครับท่านเป็นแบบอย่างของชาวพุทธนะครับในเรื่องของการเผยแพร่หลักธรรมที่ถูกต้องให้แก่ชาวโลกได้รับรู้นะซึ่งหลักธรรมของท่านเนี่ยก็ไปยังนานาประเทศนะครับอ่ะคนสุดท้ายคนนี้ดูจากหน้าตาแล้วเป็นคนชาติไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ท่านมีชื่อว่าด็อกเตอร์นะครับเอ็มเบสกาดนะครับเป็นชาว อินเดียนะลูกอินเดียอย่างที่นักเรียนทราบว่าอินเดียมีการแบ่งวรรณะต่างๆมากมายนะครูจะเท้าความเรื่องประวัติของดรเอ็มเบสกาดก่อนนะครับเกิดขึ้นมาใน วรรณะ จัณฑาลนะลูกเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุดในสังคมของอินเดียนะซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับไม่สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนหรือมหาลัยอะไรต่างๆได้เลยนะลูกแต่ว่านะดรเอ็มเบสกาดเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนขยันมากนะครับจนมีอาจารย์ที่รู้จักเนี่ยนะคุณครูที่รู้จักเนี่ยก็รับมาเป็นลูกนะครับเหมือนเป็นลูกบุญธรรมอ่ะนะมาใช้สกุลของเขานะครับก็จะได้มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาเรียนพอเรียนก็ประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปขั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงไปเรียนที่ต่างประเทศนะแต่พอไปต่างประเทศก็ยังเจอเพื่อนในสังคมที่เป็นแบบของชาวอินเดียอยู่นะทำให้พอมารู้ภายหลังว่านะท่านเองเนี่ยอยู่ในวรรณะที่เป็นจัณฑาลเนี่ยก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับก็แบบเหมือนถูก ตัดตำแหน่งตำแหน่งอะไรที่ตัวเองเคยได้รับนะลูกแล้วก็เลยกลับมานะครับที่อินเดียก็มีการมาเผยแพร่เรื่องของสนับสนุนเรื่องของพุทธศาสนานะครับว่าเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยเปิดกว้างมากกว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีการแบ่งแยกคนต่างๆนะ มาดูผลงานนะครับดรเอ็มเบสการ์ดเนี่ยโหจบปริญญาเอกนะเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีเรื่องของรัฐศาสตร์นะ ประกอบอาชีพเป็นทนายความนะครับเช่นเดียวกับคนนี้มหาตมะคานธีนะไว้เดี๋ยวครูเล่าเรื่องของมหาตมะคานธีให้ฟังนะครับผู้ก่อกู้อินเดียจากอาณานิคมอังกฤษนะครับผลงานดีเด่นนะโลกของท่านเนี่ยก็มีเรื่องของการที่ ทำการต่อสู้นะครับเพื่อของเศรษฐกิจนะครับเพื่อ ทำให้เรื่องของเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยนะดีขึ้นนะครับ ผลงานด้านพุทธศาสนานะครับเป็นบุคคลแรกที่พูดได้ว่าเป็นบุคคลแรกของอินเดียนะครับที่นำเรื่องของพุทธศาสนากลับมาสู่มาตุภูมิก็คือถิ่นของอินเดียนะถิ่นที่กำเนิดของพุทธศาสนาเองแต่ภายหลังหายไปก็จะมีพราหมณ์ฮินดูเกิดขึ้นมานะโลกให้ทุกคนมีความรักความศรัทธาร่วมกันนะครับไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นในเรื่องของพุทธศาสนา คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างนะครับคุณธรรมของดรเอ็มเบสการ์ดเนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้ธรรมะในการบริหารบ้านเมืองอย่างที่ครูบอกนะก็คือเอาเรื่องของหลักธรรมเข้ามานะว่าคนนะไม่ควรจะมีการแบ่งแยกกันนะครับในช่วงนั้นเป็นเรื่องของการที่ต่อสู้ในเรื่องของเอกราชของอังกฤษอย่างที่ครูพูดถึงเมื่อกี้นะครับมหาตมะคานธีเนี่ยนะหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่ร่วมต่อต้านคือดรเอ็มเบสการ์ดนี่แหละ นะลูก อ่ะนะคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างของนะครับพุทธศาสนิกชนตัวอย่างทั้งสี่นะลูก อ่ะมาดูครับอันนี้คำคมนะครับนะของพระธาตุภิกขุความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือนะครับโทษทีความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราคือความอวดดีอ่า อ่ะมาดูอันนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นคำคมที่แบบครูลองไปหามาแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างนะอ่าในแต่ละวันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีนะแต่มันต้องมีสิ่งดีๆในทุกๆวันนะครับอ่าไม่ยากนะตอนนี้ สิ่งที่ครูอยากจะให้เราทำนะครับก็จะเป็นเหมือนที่ครูให้ดูเนี่ยอันนี้เลยนะครับก็คืออยากให้นักเรียนนะครับทำเป็นรูปแบบแบบนี้ตัดภาพง่ายๆก็ได้ลูกนะครับไม่ต้องวาดแบบเนียนกริบแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าใครมีความสามารถทำทำได้นะครับก็ใส่หาคำคมที่เราชอบมาก็ได้ลูกหรือคิดขึ้นมาเองก็ได้นะใส่ลงไปแล้วก็มีรูปภาพเราประกอบแค่นี้นะครับในส่วนของ งานในวันนี้นะลูกทำให้เรียบร้อยแล้วกันนะโอกาสหน้าครั้งหน้าพรุ่งนี้นะครับเจอกันใหม่นะ สวัสดีลูกบ๊ายบาย